วันนี้ดวงดีจังเลย วันนี้ออกง่ายจังเลยเนี่ยเหรอออกทุกรอบเลยเอ้ยเอ้ยโอ้ย มันเริ่มเกลือแล้วเด้ เจ๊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 มือเนี่ยมือสั่นวันดิอะโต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  โอ้มาเลยเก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 ย พิมพ์เขียวจงออกก้อนหินจงออกอะโต อะโตอะโตอะโต อ้าว
ได้แล้ว
บัดนี้พี่ชอบใช้ ทุกคนว่ามันแปลกปะ ตอนแรกมันออกมาแม่งตลอดเลยเว้ยตลอดออกตลอดเว้ยเหลือก้อนเดียวนี่แม่งออกยากชิบหาย ชุดสีทองเหรอ มันมีเยอะแล้วนะชุดแนวเนี้ยสีเนี้ยแต่สีม่วงเนี่ยเท่นะเบิ้มเบิ้มชอบสีม่วงวะอันนี้ถามจากใจเลยนะทุกคนชอบสีอะไรทำไมเบิ้มชอบสีม่วงเอาแบบไม่ต้องคิดว่ามันแพงแล้วต้องเอานะเว้ยคือเพชรมีเว้ยแต่คือคือเบิ้มชอบสีม่วงอะทองม่วงฟ้าเขียวทองม่วงฟ้าเขียวชอบสีอะไรเรามาลองเสิร์ฟกัน อลังตามเคยอลังที่สุดเลยอลังไปหรือเปล่ามีบัตรฟรีอยู่บัตรที่มีอยู่หกใบไม่ฟรีหรอกค่ะซื้อไว้หกใบนะคะลองดูซิหกใบ
ได้แล้ว
บัตรที่พี่ชอบใช้ เบิร์ดแล้วค่ะหกใบเบิร์ดแล้ว ต่อไปจะเป็นเงินเพชรของเรานะคะครั้งละหกสิบหรอเบิ้มให้งบกับชุดชุดนี้อยู่ที่ สามพันสี่ร้อย เพชรนะคะให้แค่ สามพันสี่ร้อย เพชรก็พอ กับก้อนหินเดี๋ยวนะชุดที่เบิ้มจะเอานี่ก้อนหินเท่าไหร่คู่หนึ่งก้อนหินห้าก้อนพิมพ์เขียวสามใบก้อนหินห้าก้อนพิมพ์เขียวสามใบนะคะทุกคนค่ะมาลองดูก่อนนะคะว่าจะได้หรือเปล่านะคะต่อไปจะเคลื่อนพลทีละห้าใบแล้วนะ ว้าวก้อนหินด้วยล่ะให้อภัยได้ ก้อนหินมาแล้วหนึ่งก้อนนะคะตอนนี้เหลือก้อนหินสี่ก้อนนะคะกับพิมพ์เขียวอีกสามใบ รอบนี้ได้พิมพ์เขียวจ้ะ อู้กดทุกครั้งได้ทุกครั้งนี่ก็มีโอกาสนะอุ้ย งั้นกดทีละห้านะ ก้อนหินก้อนหินก้อนหินจงออกเพียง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 ก้อนหินก้อนหิน ว้าวว้าว วันนี้ดวงดีจังเลย วันนี้ออกง่ายจังเลยเนี่ยเหรอออกทุกรอบเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยดนตรีประจำตัวไม่ต้องแล้วมั้งเนี่ยออกมาตลอดเลยอะต่อเลยฮะรอบนี้ขอพิมพ์เขียวนะคะพิมพ์เขียวพิมพ์เขียวพิมพ์เขียว
Mister Pring.
เจอเจอเจอพิมพ์เขียวอ้ายโอ้ยเลยอ่ะ โอ้ย มันเริ่มเกลือแล้วเด้ โอ้ my god รอบนี้รอบนี้ต้องได้แล้วนะ
มา
ไปไปไป เอ้ย
พี่เบิ้มขอคำคมวันวาเลนไทน์หน่อยค้าบ
เฮ้ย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 ก้อนหินสามก้อนแล้ว รอบนี้นะคะเราต้องการเหลือ ก้อนหินสองพิมพ์เขียวสองนะครับ ต้องใส่ต้องใส่เพลงประจำตัวอีกแล้วล่ะปะที่นี่ สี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 มือเนี่ยมือสั่นวันดิอะโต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  พิมพ์เขียวเหลืออันเดียวพิมพ์เขียวอันเดียว โอ้มาเลิกเกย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  พิมพ์เขียวจงออกก้อนหินจงออกอะโต อะโตอะโตอะโต ออกออก ไล่คาถาแล้ว อ้ายเป็นไงล่ะพิมพ์เขียวได้พิมพ์เขียวได้ โอ้ยได้อันเดียวเฮ้ยไม่เกลือเลยว่ะ เดี๋ยวนะเหลือพิมพ์เขียวหนึ่งใบแล้วก็ก้อนหินหนึ่งก้อนแล้ว รอบนี้เบิ้มจะเอาก้อนหินหนึ่งพิมพ์เขียวหนึ่งออกมาทีเดียวเลย
สู้สู้นะ
โอ้ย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  ขอให้ขอให้ออกเลยรอบนี้จะเอาจืบตรงนี้แล้วก็จืบตรงนี้เด็ดเด็ดโดนโดนไปเลย
ข้าวฟูโก้ค่ะ
สุดท้ายนะคะพี่จะเอาให้ได้เลยนะสุดท้ายสุดท้ายเลย ต้องได้ต้องได้รอบนี้ต้องได้ หยุดหยุดโอ้ยแดงไปไหมอ่ะ โอ้ยแดงลงสองรอบเออก้อนหิน โอ้ยไม่ได้ก้อนหินเลย ไม่เป็นไรก็ไล่พิมพ์เขียวอยู่ เหลือก้อนหินก้อนเดียวมันตกตาล่าสังหารสองอันเลยอะอย่าดูถูกนะเบิ้มเคยหมดกับก้อนหินหนึ่งก้อน สามพัน เพชรมาแล้วนะคะไม่ออกสักทีแต่รอบนี้ได้อยู่แล้วจริงเลยนะเนี่ยเหลืองบอยู่ หนึ่งพันสามร้อย เพชรนะคะเมื่อกี้ให้งบไป สามพันสี่ร้อย เพชรใช่ไหมตอนนี้ก็เหลืออีก หนึ่งพันสามร้อย เพชรนะคะงบได้อยู่แล้วแหละโอ้ยชิวๆชิวๆเลยอะ รอบนี้ก็ได้แล้วมั้งก้อนหินก้อนเดียวเองนะใช่ปะใช่ปะใช่ปะโอเคไปต่อเลยสุดท้าย ระบาดเด่นเด่นเด่น บ่ได้แม่บ่ออกไหม ทุกคนว่ามันแปลกปะ ตอนแรกมันออกมาแม่งตลอดเลยเว้ยตลอดออกตลอดเว้ยเหลือก้อนเดียวนี่แม่งออกยากชิบหาย เหลือก้อนเดียวเองนะเฮ้ยก้อนเดียวเองนะเฮ้ยก้อนหินก้อนเดียวเองนะนี่เฮ้ย เหลืองบแค่เจ็ดร้อยเพชรเองนะเว้ยเฮ้ย เจ็ดร้อยเพชรกดได้ประมาณ สองสาม ครั้ง
เฮล
อีกแค่ก้อนเดียวเท่านั้นอย่าเกินงบขอลองหลายๆเด้อ ว้าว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 เป็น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  ได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้แล้วได้แล้วไปแลกไปแลก ได้แล้วจ้า จบเพลงพอดีเลย เทพเจ้า Free Fire คอยนี่เห็นหายใจหายใจขวมอีหลีแวเปิดโหลด ใช้ทันทีนี่ เป็นจังได เป็นจังได หน้าตาก็ไม่เห็นบัดเนสู อันนี้คืออะไร ว้าวอะไรเนี่ย อันนี้มานานหรือยังอ่ะทำไมไม่เห็นอ่ะ ไม่อยากได้กระบี่กระบี่ได้แล้วอยากได้ชุดอีกแล้ว โอเคเดี๋ยวสุ่มก่อนละกัน หนึ่งครั้งยี่ห้าห้าครั้งโอ้ โอ้ต้องให้ได้โทเค็นใช่ไหม โอ้ไม่ได้ว่ะ โอ้ยยูใส่โทเค็นยูใส่โทเค็นยูใส่ค่ะ คือไม่เห็นค่ะกดสามเทียเบิร์ดสามร้อยแล้วมันออกอยู่โทเค็น ครั้งที่สี่ โอ้โห ไม่มาว่ะครั้งที่ห้า โอ้โหอีดอกห้าร้อยแล้วนะยังไม่ออกอ่ะ ครั้งที่หกหกเทียแหละเด้เด้ครั้งที่เจ็ดค่ะเจ็ดร้อยแล้วนะมึงเจ็ดร้อยโอ้ยมาแล้ว ขวัญเอ้ยขวัญมา เจ็ดร้อยมาแล้วหนึ่ง แปดเก้า รับซื้อเสบียงกับแผนที่แผนที่เสบียงกับนาฬิกาปะคะ เก้าร้อยแล้วเก้าร้อยแล้วเก้าร้อยแล้วสิบหนึ่งพันเพชรเดิมบางเดิมเสร็จโทเคนจากอันหนึ่งพันเพชรโทเคนออกอันเดียวค่ะ เดี๋ยวย่อยก่อน มันออกอย่างนี้เป็นเรื่องปกติปะ ปกติมันย่อยมันได้อย่างนี้หรอ เฮ้ยมองอะไรเนี่ย ลุ้นไหมลุ้นไหมลุ้นขวาไหมเมื่อกี้สตันเลยอ่ะดีใจไม่ทันเลย มันได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ ก็อ้าไม่ ไม่ได้สามนะกี่อันเนี่ยสี่อัน อิลิติ บ่ได้ฝันบ่ได้ฝันแน่นะ ปาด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  หนึ่งพันเพชรเท่านั้นหนึ่งพันเพชรเท่านั้น เฮ้ยทุกคนมันเกินไปเยอะเปล่าเนี่ยจังหวะนี้นะคะตกเอ่อชิ้นละแค่สองร้อยเพชรเท่านั้นนะคะรวมกันก็ห้าชิ้นนะคะ หนึ่งพัน เพชรค่ะทุกคนค่ะได้ชุดมาเหมือนได้ฟรีเลยโอ๊ย เหมือนซื้อข้าวนะแถมชุดอะค่ะ อุ้ยผู้ชายหล่อมาก เดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิดเราไปเราไปใส่ชุดนี้ก่อนชุดนี้ยังไม่ได้ใส่เลยเนี่ยดูดิ